พ่อใหญ่แตนก็มาตัดหญ้าจ้า มื้อนี้ก็ว่าสิตัดให้แล้วจ้า ย่างมาหาเห็ดปวกจักหน่อย คือว่าเห็ดปวกใหญ่ออกเนาะ ไปเบิ่งก่อนจ้ะ ยังบ่ฮอดอยู่ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันสิได้บ่เห็ดปวกนะ ออกอยู่จ้า เห็ดปวกดอกหนึ่งนี่จ้ะ มันออกอยู่คันแทนาจ้า ดอกใหญ่เติบอยู่จ้ะ คันนามีจอมปลวกมันก็เลยออกเนาะ นี่จ้า ดอกใหญ่เติบจ้ะ ดอกใหญ่เติบจ้ะ จากที่หญ้าเยอะๆน่ะ ตัดจ้ะ พ่อใหญ่แตนตัดบัดนี้ รอบหนึ่งบ่แล้ว รอบสองอีก หญ้าขึ้นอีก ตัดสามรอบปีนี้นะพี่น้อง ทรหดอดทนมาก ตัดข้าวสามรอบพู้นน่ะ บ่เคยตัดฮอดสามรอบพี่น้องปีนี้ ตัดมาราธอนเลยจ้ะ จั่งได้ส่ำนี้เนาะ บางคนว่าเจ้าคือตัดหลายเทื่อหลายรอบแท้ ข้าวมันบ่ตายบ่ว่าซั้น ก็บ่เดะล่ะพี่น้องเนาะ เบิ่ง แนวเราหลกเราถอนหญ้าบ่ได้น่ะแหมจ้ะ มันหลายโพด เราก็เลยตัด ตัดก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ แนวมันหลายเนาะ เราถอนหญ้าก็ถอนบ่ไหวเดะพี่น้อง ตัดต้นข้าวนี่ตัดสามรอบพู้นเดะจ้ะ แต่ตอนนี้ข้าวก็กลมแล้วจ้ะ หว่านปุ๋ยแล้ว หว่านปุ๋ยรับรวงแล้วจ้ะนี่นะ เนี่ยจ้ะ ข้าวก็เริ่มกลมแล้วจ้า ข้าวเริ่มกลมแล้ว หว่านปุ๋ยรับรวงเรียบร้อยจ้า นี่กะพ่อใหญ่แตนมาตัดหญ้าใกล้สิแล้วแล้วจ้ะ ตัดรอบสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็บ่ตัดอีกเด้ วันนี้ตัดรอบสุดท้ายแล้วจ้ะ นู่นน่ะจนกว่าสิได้เกี่ยวข้าวนู่นล่ะจ้ะบาดนี้ ตัดรอบนี้ก็แล้วเลยนะแม่จ้ะ ตัดฮอดจนสิได้เกี่ยวข้าวนู่นล่ะจ้ะ หญ้ามันคันนาก็ขึ้นคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่ามันก็บ่รกหลายเนาะ เฮาตัดสีหล้าๆแหน่น่ะแหมจ้ะ ตัดแต่หัวปีมันก็หญ้าคันนามันก็รกอีกเนาะ เฮาก็ท่าตัดเทื่อเดียวจั่งซี้ล่ะจ้ะ ปีหนึ่งก็สิตัดอยู่สองเทื่อ ประมาณนี้ล่ะจ้ะ เว้าไปนำคุยไปนำเนาะจ้ะเนาะ เรื่องยุ่งๆของคนทำนานี่แหละจ้ะ บ่มีอิหยังถ่ายมื้อนี้ ถ่ายข้าวงามให้พี่น้องดูจ้ะ พ่อใหญ่แตนก็ตัดเรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้ตัดเรียบร้อยแล้ว ตัดหญ้าคันแทนาเนาะจ้ะเนาะ วันนี้มีแค่นี้นะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ